เอาละครับวันนี้พบกับคุณจิรวรรณหรือคุณหมิวนะฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญจากแบรนด์ Protiva Black Seed ครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่หนุ่มค่ะ
คุณหมิววันนี้เอาอะไรมายังไงเชิญฮะ Black Seed
ก็วันนี้นะคะโปรติว่าแบล็คซีดเนี่ยจริงๆแล้วคือคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วว่าเคยมาที่โหนกระแสแล้วหนึ่งรอบนะคะแต่ว่าครั้งนี้ค่ะคือเป็นการกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะคะกับน้ำมันงาดำสกัดเย็นนั่นเองค่ะกระแสใน TikTok เนี่ยแรงมากๆยอดวิวเนี่ยนะคะก็คืออยู่ที่ แปดสิบ ล้านวิวไปแล้วแล้วก็คอมเมนต์ตอนนี้ค่ะก็คือเกิน ห้าพัน คอมเมนต์เป็นสินค้าติด top สิบนะคะในหมวดของสินค้ายอดนิยมกลุ่มเสริมอาหารใน TikTok นะคะถือว่ามาแรงมากๆเลยค่ะโปรติว่าแบล็คซีดเนี่ยนะคะเป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็นนะคะที่เป็นสายพันธุ์ของคนไทยด้วยค่ะชื่อว่าสายพันธุ์อุบลราชธานีสามสายพันธุ์นี้ค่ะได้รับการวิจัยนะคะจากศูนย์วิจัยพืชไร่อุบลราชธานีแล้ววิจัยมานานมากถึง สิบหก ปี ผลวิจัยออกมานะคะว่าโปรติว่าแบล็คซีดเนี่ยนะคะมีปริมาณของเซซามีนเนี่ยสูงมากๆเซซามีนเนี่ยนะคะจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยแคลเซียมก็ยังสูงอีกด้วยสำหรับโรงงานที่ใช้ในการผลิตเขาเนี่ยนะคะก็ยังเป็นโรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี ค่ะเป็นโรงงานเภสัชอุตสาหกรรมหรือว่า Pharmaceutical Grade นะคะก็คือเป็นโรงงานเดียวกันกับที่ผลิตยาค่ะหนึ่งกระปุกแบบนี้ค่ะด้านในจะมีด้วยกันทั้งหมด สามสิบ เป็น softgel ที่เห็นว่าใสแบบนี้เนี่ยเป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการใส่สารเจือปนอย่างอื่นเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นคุณจะได้คุณประโยชน์ของน้ำมันงาดำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทานง่ายมากๆค่ะทานก่อนอาหารวันละสองเม็ดนะคะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยเป็นรูปแบบของ softgel นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทานง่ายค่ะไม่ติดคอแล้วก็ไม่มีรสขมเหมือนเวลาที่เราทานยาปกติทั่วไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าทานอาหารให้หลากหลายครบห้าหมู่และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอควบคู่ไปด้วยค่ะเดี๋ยวทานให้ดูเลยแล้วกัน
พี่ทานเองดีกว่า
ได้เหรอคะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ทานให้ดูเอามา
โอ้โหยินดีมากค่ะพี่หนุ่มค่ะได้เลยค่ะขอโทษนะคะ
อ่ะลองดูนะนี่นะ อ่ะเป็นเม็ดแบบนี้อ่ะเทมาเทมาเป็นอย่างนี้เป็นเม็ด softgel แบบนี้สีเหลืองแบบนี้สองเม็ดนี้นะ
ค่ะ
อ่ะ นี่นะฮะกินไว้นะอ่ะอ้อ่ม
ใช
ฮะ
น้ำมานี่
เนี่ย เนี่ยอ่า
ทานจริงนะคะพี่หนุ่มทานจริงนี่แล้วก็สำหรับเมส softgel เนี่ยนะคะข้อดีของเขานะคุณผู้ชมก็คือจะไม่ติดคอค่ะนี่ง่ายไหมคะพี่หนุ่ม
อืม ดีมากเลยพี่ชอบมากถือว่าสุดยอดมากนะเจ้า Black Seed ใช่ไหม
เนี่ย ค่ะ ใช่ค่ะเป็นน้ำมันสกัดเย็นค่ะเป็นงาดำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใส่อย่างอื่นเพิ่มเลยค่ะ
โอเคนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนชมครับสวัสดีครับ